โอเค คราวนี้อัดเหมือนกันใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อัดนะ โอเค เมื่อวานเราค้างกันไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องปกป้องทานตะวัน3ตัวนี้ให้ได้ ไปกันเลย โอเค เอาแค่นี้แหละ โอเค มา เดี๋ยวเราจะสร้างคอมโบเด็ดให้ดู
Zombies are coming.
ก่อนอื่นเราวางไปเรื่อยๆก่อนเลย วางไปแบบนี้ วางไปแบบเรื่อยๆแบบ อ่ะ ไม่ต้องสนใจอะไร วางบองชอยให้เป็นแถวแนวตั้งลงมานะ อ่ะ เข้าสู่ช่วงเรียนรู้แต่ไม่มีสาระ หลังจากนั้นวางถั่วกั้นหน้าไว้เลย แนวหน้าไว้ นี่ อ่ะ วางไป ถั่วคูดาวก็นาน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 แสนจะนานเหลือเกิน อย่าเชียวนะ อย่าขโมยนะ ถ้าดูดไปแล้วก็ ตาแดงก่ำด้วย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เข้ามาเลย จะทำอะไรก็ทำ นี่แหละ แบบนี้สิ อ่ะ คอมโบสุดแกร่ง เรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าเชียวนะ เฮ้ยมันจะขโมยแล้วนะเนี่ย อย่างน้อยพอมันตายแล้วมันก็ยังคืนของให้อะ ดงทานตะวัน ถ้าคุณได้เหยียบย่ำเข้ามาในดงนี้แล้วคุณจะรู้สึกถึงความรวยเลื้อนรวยรวย จบเกมกันเถอะ Thank you หลายๆ มาลุย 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 ไม่มีพืช ไม่เอา ลุยเลย วางทานตะวันก่อนเสมอตามคอนเซ็ปต์
The zombies are coming.
ขอบคุณสำหรับเงิน วางถั่วไปด้านหน้า โอเค ขั้นต่อมาก็วาง ไอตัวเขียวๆอ่ะ บองชอย บองชอย วางไปเรื่อยๆเลย ไม่ใช่ทานตะวันสิบองชอย ส่วนไอหมาด้านหน้านั่นจะวางจะปล่อยกระดูกออกมาเท่าไหร่ก็ปล่อยออกมาเถอะ ฉันไม่กลัวเพราะว่าฉันมีแนวหน้าเรียบร้อย มีตัวไฟด้วยแต่ว่าฉันมีตัวน้ำแข็ง ดังนั้นฉันสามารถเอาชนะมันได้ ฉันเตรียมพร้อมมาดี แล้วไม่เห็นลดคูลดาวน์ลงเลย เคยไปดูบางช่องมา เห็นว่าเขาเอาอันนี้ใบไม้ไปใส่ตรงช่องที่มันคูลดาวน์อยู่มันจะไวขึ้น มันเป็นเทค ที่เหลือก็เร่งเวลาแล้วก็รอ เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยดีกว่า มาเลยเวฟใหญ่ เรามาจับตาจับตูดกันดูดีๆนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเวฟใหญ่ ที่เล็กมาก แล้วก็มีหมาอยู่ด้านล่างโน่นอยู่ด้านบนนั่น โยนกระดูกมาด้านล่าง แต่ก็ไม่เป็นไร โยนมาเหอะ ฉันไม่กลัวหรอก นั่นแหละดี เร็วๆรีบจบรีบจบ โอ้โห เสร็จสักที ถั่วด้านบนเริ่มจะหมดส โอเค ถั่วด้านบนไม่เท่าไหร่ ถั่วตรงกลาง หัวแหว่งไปหมดแล้ว หูแหว่ง ไม่ว่าจะปังแบบตะโกน ปังแบบไหนก็เอาไม่อยู่ มา ให้วางได้แค่พืช14ตัว ได้ คราวนี้ไม่ต้องวางวอลนัทและ บองชอยมา วางทันตะวันแนวหลังเสร็จก็วางบองชอยไว้ จบที่เหลือก็แค่เป็นหน้าที่ของ ตัวกระง่องกระแงกต่างๆอย่างเช่น แล้วก็ตัวน้ำแข็ง วิชาแยกร่าง ไปไปไป เร่งไปเลย เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะสามารถ ปล่อยได้เลย เพราะว่า damage ของตัวบองชอยก็เยอะอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงนอกจากซะว่า จะมีตัวอันนั้นมา ตัวไฟ อ่ะตัวไฟ ใช่ตัวไฟ ตัวไฟเป็นตัวที่ ชาตินี้มันจะถึงไหมเนี่ย ถ้าเล่นเป็นบองชอยอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับหลุมศพหรอก แต่ถ้าเราเล่นเป็นตัวยิงไกลอ่ะ นั่นแหละมันมีปัญหาและ ยกเว้น บูมแมลง เร่งความเร็วดีกว่า มันจะเยอะไปไหนเนี่ย ซอมบี้เพียบ แถวนี้ไม่มีซากศพหรอก ไม่มีเนื้อด้วยมีแต่พืชผักสวนครัว เรียบร้อย ภาค2นี่มันได้เงินง่ายมากเลย มาต่อกันอีกตาหนึ่ง อ้าวคราวนี้จำกัดตัวด้วย ทันตะวันก็ห้ามใช้ ทำไมใช้ไม่ได้ อ้าวครบทุกตัวเลยนี่หว่า เป็นด่านวางแผนหรือนี่ เป็นว่าด่านวางแผนดังนั้นก็ง่ายละ หลุมศพอันนี้มันเกะกะเหลือเกิน ทำไมอูฐมันยาวจัง ดี เคลียร์ไปหนึ่งแถว ที่เหลือก็แค่รอ เรียบร้อย โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาให้ทำอะไร ถ้าทำง่ายเดี๋ยวจะทำ ยากแล้ว เขาบอกว่า ห้ามวางทับไอตัวเขียวๆอะ แล้วก็ วางได้แค่16ตัว 6 1 2 3 4 4 4 16เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวเสริมอะไรบ้าง ไม่น่าใช้เลย งั้นเดี๋ยวเอาไว้ EP หน้า บ๊ายบุย